สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับวันนี้เรามาอยู่กันใน เอเลี่ยนหมีแดงกันใน part ที่ 3 แล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับผม ไป เราต้องพังนี้ใช่ไหม ไปฮะ โอ้โห อันนี้ ยังไงวะเนี่ย คืออย่างเยอะ อุ้ย ฮึบ เรียบร้อยหลบก่อนหลบกระสุนหลบกระสุน แล้วกินโอ้โห เรียบร้อยโอ้โหโจมตีอย่างรวดเร็วฮะ ขอกินได้ปะ กินหน่อยนะ เพิ่มเลือดเนี่ย ถ้าเรากินเลือดเราก็จะเพิ่มนะ เรียบร้อย ไปฮะ คนมันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วเอาแล้วไง ผมว่า part นี้น่าจะบู๊เยอะแน่เลย เปิดประตูแบบเป็นระเบียบแล้ว เอ้ยข้างบน เอาเดี๋ยวโอ้โหเหลือแค่นี้ เกือบตาย กิน อย่าให้เหลือ แม้แต่คนเดียว โอ้โหเดี๋ยวนะ มันมีปืนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แต่เย็นๆค่อยๆค่อยๆต้องขึ้นไปก่อน ฮึบกินละ เรียบร้อยเสร็จไปหนึ่ง อุ้ยเดี๋ยวโอ้โหเกือบ ใจเย็นฮึบกินโหนี่ไงฉวยโอกาสเรียบร้อยครับ โหเคี้ยวไม่เข้านะอันนี้ เหนียวชุดมันเหนียวมาก ตรงนี้ก็ไปได้นะเนี่ยแต่เราไม่มี skill นั้นแล้ว โอ้โหข้างล่างนี่คืออาหารโอชะ เปิดประตูไง ขอกินได้ไหมขอกินหน่อยได้ไหม กำลังหิวเลือดเลย อร่อยอ่ะ ขอกินหน่อยนะ จะหนีไปไหน บอกเลย โอ้โหอิ่ม โอ้โหกลับมาเป็นร่างเดิมแล้ว เฮ้ย กินได้ปะ โอเคเรียบร้อยกินซะ หมดครับตรงนี้ ไปต่อกัน ฮึบ พี่เจอแล้วนี่ไง ทางไปต่อของเรา เดี๋ยวนะ วนมาทางเดิมเหรอใช่ปะเนี่ย เดี๋ยวนะไปไหนอะ ตอนนี้ถ้าเข้าไปน่าจะไปทะลุตรงไหนก็ไม่รู้ ลงไปอีกทีนึงอะ เอ๊ะทางใหม่ปะเนี่ย ไม่คุ้นเลย เฮ้ยทางใหม่หรือทางเก่า ทางนี้ยังไม่ไป อ๋อแล้วก็วนกลับมาตรงนี้เหรอ ก็จะเจอทางนี้ อ่ะ งั้นลองเข้าดูครับ ดูว่าจะไปโผล่ตรงไหน เดี๋ยวผมลองไปดูข้างล่างก่อนมันน่าจะมีแหละ ทางที่มันต้องแบบว่าใช้ กรงเล็บของเราในการแบบว่ากระแทก ข้างล่างไหม เนี่ยตรงเนี้ย นี่แหละ อือหือ ต่อไปก็ลงข้างล่างสินะ เอาละฮะข้างล่างมีคนกี่คนเอ่ย ไปไหนครับพี่ โอ้โห ปล่อยไว้คน เราอาจจะไม่ได้ฆ่าทุกคนนะฮะ <laughs> ฆ่าแบบว่าเอ้ยข้างบนมันมีสวิตช์อยู่ปะ เดี๋ยวนะ ไม่ได้ อะไรอ่ะ อุ้ย คือ อ๋อเดี๋ยวมันเปลี่ยนร่าง มันเปลี่ยนร่างได้ <laughs> ปล่อยคนหนีไป เหลือไว้คนหนึ่งแล้วกันนะ เรียบร้อยเปิดแล้ว อ๋อไอ้บวมนี่มัน <laughs> อันนี้มันแบบว่าเอาไว้เปลี่ยนร่างเราอะเนี่ย โอเคงั้นเข้าตรงนี้เข้าได้ด้วยไปฮะ โอ้โหกำลังทำงานกันอยู่เลยเหรอครับ กำลังทำงานกันอยู่เลยเหรอครับโอ้โหกำลังทำงานกันอยู่เลย เรียบร้อย เรียบร้อยครับโอ้โหหมดไม่เหลือ กำลังทำงานเลย ทางนี้ล่ะ นี่เขาอ้อมมาตรงนี้เอ้ยเจอจุด save ปั๊บ มาแล้ว1จุด save นี่ไงยึดแล้วตรงนี้ เปิดประตู ขึ้นไม่ได้อีก อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอันนี้มันมีตัวไอ้ตัวนี้อีกแล้ว อุ้ย เอาลงมาก็ตายดิพี่ ลงมาทำไมวะนะ อุ้ย เนื้อโอ้โหจนได้ แม่งเอ้ย อ๋อผมเข้าใจแล้วมันคือการแบ่งพลังนะแบบ อันเนี้ยจะทำให้สามารถใช้ท่าแรกที่เราได้ได้นะครับ แล้วก็อีกท่าหนึ่งเนี่ยเราต้องไปกินก้อนกลมๆที่เราแบ่งไว้มันก็จะกลายเป็นท่าหนึ่งที่เราได้มา ต้องมีสักทางดิ อุ้ย กินได้แล้วจังหวะนี้แหละกินเลย เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวให้หมดเคี้ยวเคี้ยวให้หมด เรียบร้อยไหม ตายปะ ตายไหม เรียบร้อย เฮ้ย ในที่สุดผมก็จัดการได้สักที เฮ้ยกลับร่างเก่าก่อน เคี้ยวไม่เข้าด้วยพวกเนี้ย เนี่ยกินไม่ได้ <laughs> เหนียวเนี่ยเข้าได้ เดี๋ยวเรามาตรงนี้ก่อนโอ้โห เดี๋ยวนะ ถ้าตรงนี้มันไปได้ตรงนี้เราก็ไปได้ไม่จะออกไปไหนอะ ตรงนี้อ้อมอ๋อเดี๋ยวนะตรงที่เปิดไว้ ตรงนี้ล่ะ อ๋ออ้อมกลับมาทางเก่าแล้วฮะทางที่เราเข้าไป โอเคถ้างั้นเดี๋ยวตรงนี้ค่อยมา เข้ามาตรงนี้เข้าห้องนี้ครับ ว่าเราก็เจอกับเหยื่อเยอะแยะเลย กำลังแบบว่าหิวหิวอยู่ กำลังหิวหิวอยู่เลยครับโอ้โหกำลังหิวหิวอยู่เลย เรียบร้อยเฮ้ย skill ใหม่ พัฒนาร่างอีกแล้ว เข้าไปเลย ท่าอะไรครับอันนี้ Echo Location ออกหมายถึงว่าหาที่ save มานะ ใช่ไหม น่าจะใช่ จากนั้นก็เข้านี่ เราไปโผล่ตรงไหนฮะ ถึงดึม แล้ว โอ้โห มาทางใหม่ปะเนี่ย เข้าทางใหม่แล้วฮะอันนี้ ไปกันต่ออีกสักหน่อย <laughs> มาดูไวไปมาดูสั้นจัง ไปกันต่อฮะ อันนี้น่าจะเป็นที่ใหม่ละ โอ้โหมันเป็นแบบว่า ฐานวิจัยแน่เลยตรงนี้ ขึ้นมาอ๋อขึ้นไม่ได้อีกขึ้นไปเลยแล้วกัน ที่ไหนครับเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวนะไม่มีเลเซอร์ ขอลอง test ก่อน โอเค ปึ๊บ เอา แล้วเข้ามาแล้ว ออกไม่ได้ด้วยทีนี้ เดี๋ยวนะข้างล่างอะไรวะเนี่ย แวบๆผมเห็นแวบๆมันเหมือนเป็นปืนอะไรสักอย่าง เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว เอ้า โอ้โหโอ้โห บอสเหรอเนี่ย นั่นบอสเหรอ เดี๋ยวนะ โอ้ สู้มันยังไง เดี๋ยวนะบอส ทำอะไรได้บ้าง โอ้โหทำอะไรไม่ได้ ไม่รู้ว่ามันคือบอสหรืออะไร อ้าวพังเลยทีนี้ <laughs> พังเลยโอ้โห แล้วทางเปิดอย่างเยอะ ไม่ทันได้ออกฮะพัง อ๋อนี่ไง อ๋อมันก็อ้อมมาตรงนี้ได้แล้วก็ขึ้นมา เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้อีกแล้ว ความทรงจำ มาดูกันต่อครับว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะ ครั้งที่แล้วนี่ที่นักวิทยาศาสตร์เดินเข้ามาใช่ไหม จากนั้น เขาก็ ไปไหน นี่ไงเดินเข้ามา คือจะไปเอาอะไรกันอะพวกนี้ มันต้องแบบว่าทดลองอะไรแปลกๆแน่เลย ตึกตึกโหเดิน ลงครับ เอาละ มาดูว่าพวกเขาทั้ง3คนนะจะมาทำอะไร ลงมาโอ้โหลงแล้วลงเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้น ไปไหนวะเนี่ย โอ้โห คุณทำบันไดนี่ก็แบบว่า <laughs> อย่างลึก เอาหมดแล้ว เอาทำไมมาเราคนเดียววะ เพื่อน เพื่อนไปไหน มาเร็ว โอเคไปแล้ว แม่งทิ้งอยู่คนเดียว ไปฮะ เดินไกลเว้ยอันนี้ เขาจะไปไหนครับเนี่ย เขาเดินขึ้นเดินลงโคตรไกลไม่รู้จะไปไหน <laughs> เฮ้ยอะไรอะเดี๋ยวเฮ้ย เอ้า เดี๋ยว เมื่อกี้ ขึ้นยังไง เมื่อกี้เหมือนมีให้กดอะไรบางอย่าง ติด อุ้ย เดี๋ยวนะ คืออะไรอะ เฮ้ยน้ำเหรอ คือน้ำใช่ไหม อย่ากินนะ ขอร้อง อ๋อแบบกำลังตรวจสอบอยู่ว่ามันแบบว่า เป็นสารอะไรบางอย่าง เราขึ้นมาแล้วฮะ ฮึบดัน โอ้โห ไปต่อเมื่อกี้ <laughs> ผมรีบไปหน่อยมันเลยแบบไม่ได้เปิดเอาลงมาก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โทษทีนะ นี่ติด ยังไม่ทำงาน ต้องกดอันนี้ปะ ยังไม่ได้ อ๋อสะพาน แล้วดึงโซ่ นี่ไง เอาให้เพื่อนเราเดินเข้าไป ไม่มาช่วยกันเลย เฮ้ย รอด้วยอย่าวิ่งดิ เฮ้ยเดี๋ยวนะ คุ้นๆแล้ว อันนี้ ผมว่า เรื่องมันต้องเริ่มมาจากตรงนี้หรือเปล่า มาถ่ายรูปอยู่ ถ่ายเข้าไป เราต้องลงหรือเปล่าเนี่ย เกี่ยวไหม เอาว่ะ เอาแล้ว หลังจากนั้นนะ แค่นี้ครับ หลังจากนั้นเป็นอะไรก็ไม่รู้ แล้วทางข้างล่างก็เปิดแล้ว โอเคไปดำน้ำเรา เฮ้ยไบโอใหม่เหรอเนี่ย มาแมปใหม่แล้ว โอ้โห แล้วก็มีคนด้วย แต่ลงไปไม่ได้ เราเปิดไม่ได้ฮะ ต้องเปิดประตู ขอกินหน่อยนะ ขอกินหน่อยนะ ขอกินหน่อยเรียกพลังกลับคืน โอเคขอบคุณมากอิ่มเลย แล้วเข้ามาได้อีกแล้วฮะ สวัสดีฮะ สวัสดีครับ อ๋อไม่มีอะไร มาให้กินเฉยๆ เฮ้ยตรงนี้เข้าได้โอ้เข้าได้ก็เข้า เข้าหมด ไม่เหลือครับเข้าหมดเลยฮะอันนี้ โอเคตรงนี้ท่อนี้ เดี๋ยวนะท่อนี้มัน อ๋อยึดรังเหรอ เอาแล้วยึดแล้ว แล้วไปโผล่ตรงไหนอะ โอ้โห มาตรงใหม่แล้วฮะ <laughs> ตรงไหนวะเนี่ย แม่ง ในป่าในเขา อัดไปกี่นาทีแล้วครับ part นี้ อันนี้แล้วอ่ะมันผ่านไปไม่ได้ครับมันปิด ปึ้งนี่ไง อุ๊ยอันนี้ ต้องให้แบบว่าให้ครบ3อันเอาละ ขอกินนะครับ อือหืออิ่มหนำ อันนี้อะไรเปิดตรงนู้นเปิด โอเค เอาละ เดี๋ยวเราเข้าห้องนี้ก่อนนะ อุ๊ย ฮึบ กิน กิน เจ็บนะ เจ็บนะบอกก่อน โอเค อันนี้ข้างล่าง อ๋อ ตรงนี้เปิด เดี๋ยว มันก็ปิดอีกดิ แม่ง เนี่ยพอเข้าปุ๊บปิด <gasps> ตรงไหนนะ ตรงนี้ปะ นี่ตรงนี้ครับ ไปทางอื่นก่อนก็ได้วะ โอ้โห เอาแล้ว กิน อุ้ย โอเค หลบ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  โอ้โห แม่งกินยับเลย กินยับเลย กินยับเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่กินเลย ตายซะ เรียบร้อย โอเค เคี้ยวไม่เข้า ชุดแม่งเหนียว ข้างล่างก็มีเหรอครับ โอ้โห ดู กินต่อหน้าต่อตา เพื่อน อุ้ย โอ้โห แม่งไม่ประมาทเลย เฮ้ย เดี๋ยวข้างล่างก็มี เรียบร้อย เราต้อง รีบกิน อย่างนี้ไง เรียบร้อย ผมต้องหาทางปิด อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งมี2ตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว What เอาแล้วไง โอ้โห แม่ง2ตัวดิ ผมทำไงวะเนี่ย ไม่ทัน เพื่อนเสียไปแล้ว1เหลือ1ได้อยู่ รอ จังหวะเดินกลับแล้ว จังหวะนี้ กิน เรียบร้อย ไปครับ ไปกันต่อ โอ้โห ในป่าในเขา เฮ้ย เจอจุด save โอเค ในที่สุดเราก็ได้จุด save ใหม่สักที อ๋อ ได้1อันแล้ว โอเค ก็ไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับ part นี้นะ เพราะว่า <laughs> โทรศัพท์มันเริ่มร้อนแล้วนะฮะ ก็ถ้าใครที่เกิดชื่นชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยกันนะครับและคลิปหน้าเจอกันใหม่นะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม Goodbye ครับ เดี๋ยวไปต่อกัน part หน้า